สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนพับจรวดสองหัวอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งจะร่อนดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีพับกันได้เลย มาดูวิธีพับกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากพับส่วนมุมเข้ามาแบบนี้นะคะ พับส่วนมุมมาให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วรีดได้เลยค่ะ แล้วพับอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลย นี่นะคะ เมื่อกางออกเราก็จะได้เส้นสองเส้นตัดกันแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพลิกกลับมาค่ะ แล้วพับกระดาษส่วนบนลงมานะคะ จัดส่วนมุมกระดาษให้ตรงกันนะคะ นี่นะคะ ให้มุมนี้ตรงกับมุมนี้นะคะ แล้วรีดด้านบนได้เลยค่ะ แล้วกางออกนะคะ เราก็จะได้เส้นตัดตรงนี้นะคะ แล้วพลิกกลับมาด้านเดิมค่ะ ใช้มือกดตรงกลางนะคะ แล้วก็พับเข้ามาได้เลย นี่นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับส่วนนี้นะคะ สามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ขึ้นมาเลย แล้วรีดได้เลยค่ะ อีกข้างหนึ่งก็พับเข้ามาเลย นี่นะคะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำเป็นส่วนของหัวจรวดนะคะ โดยเราจะพับเข้ามาค่ะ จะไม่พับเข้ามาชิดตรงนี้นะคะ เราจะพับเฉียงมาเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ส่วนหัวของจรวดนะคะ ห่างกันนะคะ นี่นะคะ พับเฉียงมาแบบนี้นะคะ ตัวนี้เราจะรีดเพื่อให้เกิดรอยนะคะ แล้วกางออกค่ะ แล้วพับด้านบนมาเหมือนกันค่ะ ด้านบนก็จะพับออกมาเฉียงๆเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วกางออกค่ะ แล้วเราก็พับเข้ามาตามรอยที่เรารีดไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เมื่อบีบเข้ากันสองข้างนะคะ เราก็จะได้ส่วนหัวข้างหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ แล้วก็จะบีบทั้งสองข้างเข้ามาเลย นี่นะคะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับส่วนนี้นะคะ ลงมาด้านล่างค่ะ นี่นะคะ พับลงมาเลย และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับครึ่งนะคะ โดยจะประกบทั้งสองข้างนี้เข้าหากันนะคะ นี่นะคะ พับเข้ามาเลย จะส่วนปีกให้ตรงกันนะคะ นี่นะคะ เมื่อตรงกันแล้วก็รีดได้เลย หลังจากนั้นเราก็จะพับปีกนะคะ นี่นะคะ พับลงมาเลยค่ะ ให้เป็นเส้นตรงนะคะ ให้ขอบด้านล่างนะคะ เหลือประมาณหนึ่งเซนนะคะ พับลงมาเลย อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับส่วนปีกนะคะ ขึ้นมาหนึ่งเซนนะคะ นี่นะคะ พับขึ้นมาเลย นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ตั้งฉากแบบนี้นะคะ เรามากางออกดูกันได้เลย นะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้จรวดสองหัวที่ร่อนดีอีกแบบหนึ่งนะคะ วิธีการพับก็ไม่ยากเลยนะคะ น้องๆก็ลองนำไปพับดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ